ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง 100% นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน 3D ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ID และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303LIVE นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin 3 กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแนะนำเพื่อนๆนะครับในการที่เราเนี่ยจะดันค่าพลัง CP หรือว่าพลังลบของเราเนี่ยให้ได้เยอะๆเนี่ยต้องทำยังไงนะครับสายฟรีเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนครับว่าสายฟรีเนี่ยจะต้องไปอยู่ในกิลด์ระดับกลางๆนะครับหรือว่าระดับล่างๆนั่นเองนะครับถึงจะสามารถทำตัวนี้ได้นั่นเองนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาแนะนำในเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่ามันคือตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็พลังลบเนี่ยมันมาจากไหนบ้างโดยหลักนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างเนาะอย่างแรกนะครับก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาในตัวของฟังก์ชันตรงนี้เลยนั่นเองนะครับนี่กดเข้ามาเนาะก็จะมีพวกแฟชั่นนะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวของปีกเอลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ skill โดยหลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะไล่ให้แล้วกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันเพิ่มพลังเยอะที่สุดนะครับแล้วก็อันไหนเนี่ยมันเพิ่มพลังน้อยที่สุดนั่นเองนะที่ผมเนี่ยก็จะเริ่มไล่ให้แล้วกันนะครับซึ่งผมจะเอากรณีที่มันเป็นไปได้นั่นเองนะสำหรับใครที่แบบสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสายเติมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมีโอกาสทำได้เนี่ยผมก็จะไล่ไปนั่นเองนะก็โอเคอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาจากตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก่อนอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมให้เป็นอันดับ1เลยในสายฟรีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเพิ่มพลังเยอะมากๆนี่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนั่นเองนะครับถ้าเราใช้จ่ายบริหารเพชรหรือว่าตัวของเมจิกคิตันสีเขียวได้ดีเนี่ยถ้าไม่รีบอัพนะครับเราสามารถทำได้แน่นอนสายฟรีเนี่ยในเซิร์ฟผมเนี่ยก็มีคนทำกันได้เยอะแยะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเพิ่มพลังให้เยอะมากๆถ้าเราทำจนมันตันนั่นเองครับอย่างเช่นตัวของคลาส 1-3 นะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นของคลาส4ใช่ไหมนี่นะครับผมเนี่ยได้ทำการอัพให้มันตันจนหมดแล้วนั่นเองนะครับก็พลังลบเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 82,000 นั่นเองนะครับก็เห็นไหมว่ามันเพิ่มมาเนี่ยเกือบแสนเลยนั่นเองนะพลังผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 490,000นะครับถ้าผมไม่ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 เปรียบเทียบได้กับสายฟรีได้เลยนะ 400,000 เนี่ยเพราะว่าสายฟรีหลายๆคนนะครับก็สามารถดันพลังมาได้ประมาณ 400,000 ถูกไหมผมคิดว่าสามารถทำได้ครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนั่นเองนะครับเห็นไหมนี่คือการดันค่าพลังในเบื้องต้นครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับผมจะบอกให้นะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการพูดไปในทั้งไลฟ์สดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของคลิปก็ตามนะในบางคลิปนะครับที่ผมเนี่ย แถมให้แบบหรือว่าแยบๆให้นะครับว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำคัญมากๆอย่างเช่นตัวของคลิปที่ผมเนี่ยแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้จ่ายตัวของเมจิกคิตันสีเขียวเนี่ยยังไงดีผมก็ยังแนะนำเป็นตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะยังแบบไม่สนใจนะครับว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอ้ยมันไม่เพิ่มพลังเยอะหรอกใช่ครับมันไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าถ้าเราทำมันจนตันหรือว่าถ้าเราทำมันครบแล้วเนี่ย82,000ครับเยอะที่สุดที่ผมคิดว่ามันเยอะแล้วอะอย่างเอลเนี่ยใส่ได้5ตัวใช่ไหมยังไม่ได้เท่านี้เลยนะครับดันค่าพลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเอลนะครับนี่เรามาดูเอลกันก่อนเอลเนี่ยผมใส่ทั้งหมดนะครับ5ตัวนะเลเวลเนี่ยของเอลนะครับอยู่ที่ประมาณ130 130เฉลี่ยกันเนี่ยก็ประมาณเท่าๆกันละกันอาจจะมีแค่นางฟ้านะครับแค่ตัวเดียวนะที่ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ110นั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังลบรวมแล้วกันนะครับว่าเอลทั้ง5ตัวที่ผมใส่ไปเนี่ยได้พลังมาประมาณเท่าไหร่นะครับนี่มาที่ผู้พิทักษ์นะครับปั๊บนี่นะครับก็จะเป็นพลังลบรวมนั่นเองนะที่ผมเนี่ยได้มานั่นเองนะคือ 60,000 ต่างจากตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าครับเห็นไหมว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์มันเพิ่มพลังเยอะขนาดไหนถ้าเราทำมันตันได้ซึ่งสายฟรีทำได้ครับถ้าเราใช้จ่ายบริหารเพชรดีๆเพราะว่าเพชรตัวของสีฟ้าเนี่ยตัวของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันแจกเยอะมากมันแจกเยอะมากครับในช่วงต้นเกมนะครับในช่วงต้นเกมนะซึ่งผมเนี่ยก็พยายามบอกแล้วบอกอีกนะครับก็อันนี้คือมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนนะครับว่าจะเอาไปใช้จ่ายอะไรจะเอาไปใช้ตีบวกหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้คือผมไม่ห้ามนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการแนะนำไปแล้วในเบื้องต้นนะครับว่าเราควรจะทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ทำกันพอไม่ทำกันปุ๊บเนี่ยก็พลังก็จะถดถอยช้านะครับขึ้นมาช้านั่นเองนะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับตัวของเพิ่มพลัง 60,000 เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์กันต่อครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือในเงื่อนไขที่มันจะทำเนี่ยมันดูเหมือนจะใช้ตัวของเมจิกคีตันสีเขียวอะเยอะนะแต่ถ้าคิดในมุมมองว่าเมจิกคีตันสีเขียวต่อวันเนี่ยเราหาได้เท่าไหร่เนี่ยมันแทบจะประมาณแบบทุนเท่าทุนเลยนะสำหรับผมนะครับถ้าเราล่าบอสตัวของ บอสโลกเนี่ยครบ5ตัวแล้วคือเราได้ของดีๆมาแบบสมมติละกันได้ของทองมาสัก2ชิ้นต่อตัวหรือมัน2ชิ้นต่อตัวอยู่แล้วครับผมกล้าการันตีได้เลยนะครับถ้าใครที่ทำ damage ได้อันดับ1นะพยายามหาตัวของตี้ที่ทำ damage ได้อันดับ1ครับแล้วก็ให้ไปฟาร์มบอสกันนั่นเองนะก็แทบจะการันตี2ชิ้นต่อ1ตัวแน่นอนครับก็วันหนึ่งเราจะได้ของส้มเนี่ยประมาณ10ชิ้น10ชิ้นนะไม่รวมในคาริมาไม่รวมในตัวของบอสข้ามเซิร์ฟตอนนี้นะครับที่มันเอาเข้ามาอีกเนี่ยเห็นไหมว่าเราจะหาตัวของเมจิกคิตันสีเขียวเนี่ยได้เยอะมากๆซึ่งตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เนี่ย1ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2.5 ล้านครับ2.5 ล้านอันนี้คือไม่นับตัวของอัปเกรดนะอัปเกรดเนี่ยหินอัพนะครับหินละ 400,000 อัพแค่ครั้งเดียวคือตันนี่เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมตันแล้วครับอัพต่อไม่ได้แล้วเห็นไหมอัปเกรดเป็นระดับเต็มแล้วนั่นเองอัพแค่ครั้งเดียวครับถ้าเฉลี่ยถ้านับปุ๊บเนี่ยหินละ 400,000 2ชิ้นเท่าไหร่2ชิ้น 800,000 ครับอีก2ชิ้นอีก 800,000 รวมเป็น 1.6 ล้านแล้วก็บวกอีก 400,000 รวมเป็น2 ล้านเท่ากับหินละเท่ากับว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ต่อ1อันนะสีทองนะครับสีทองนะ4ล้านครับประมาณ4 ล้าน 5 4 ล้าน 5 2วันก็ได้แล้วถูกไหม4 ล้าน 5 2วันก็ได้แล้วครับเห็นไหมว่าตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์มันเพิ่มพลังเยอะขนาดไหนก็ให้ไปคิดกันเอาเองโอเคตัวของอาวุธศักดิ์สิทธิ์จบแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวของเอลมั่งเอลเนี่ยจริงๆนะผมก็อยากจะแนะนำในตัวของ เอลนะแต่ว่าตัวของปีกเพิ่มพลังเยอะกว่านั่นเองนะเดี๋ยวไปดูปีกดีกว่าไปดูปีกดีกว่าต่อมาเป็นปีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูปีกกันเลยแล้วกันนะครับปีกเนี่ยก็จะบวกพลังให้เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับอย่างปีกนี้นะครับบวกประมาณ 29,000 ปีกนี้บวก 30,000 รวมกันเป็น 60,000 นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคือโดยรวมแล้วเนี่ยปีกเนี่ยจะบวกพลังที่เยอะกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย rune ในการใส่ปีกถ้าเราสามารถใส่ครบเซตได้นะครับมันก็จะบวกพวกค่า status เพิ่มไปอีกนั่นเองนะอย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นไหมบวกเอฟเฟกต์ลบหลีก 4% อะไรเงี้ยมันก็จะได้ตัวของค่าพลังลบไปอีกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีกก็สำคัญเหมือนกันนั่นเองนะเวลาอัพเนี่ยให้อัพในจุดเดียวก่อนนั่นเองครับอยากจะทำอะไรก็ทำจุดนั้นให้เสร็จไปก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะเพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้เวลาในการเล่นนั่นเองนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมจะทำถามว่าผมจะทำอะไรก่อนผมจะทำเป็นชิ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เสร็จเลยสักชิ้นนั่นเองครับเพราะว่ามันก็จะคาอยู่ตรงนั้นมันก็จะคาอยู่ตรงนั้นเพราะว่าในการที่เราจะอัพให้ได้พลังแบบสูงๆอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องทำแบบให้มันเสร็จไปเลยนั่นเองครับอย่างปีกเนี่ยมันใช้เวลาในการทำสูงนั่นเองนะแล้วเงื่อนไขในการทำเนี่ยมันก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นั่นเองนะเพราะว่ามันไม่มี limit นั่นเองนะปีกมันสามารถทำได้เรื่อยๆนั่นเองเนี่ยอย่างเลเวล300มันก็ยังอัพได้ต่ออีกนะมันอัพได้ต่อนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะต้องแบ่งทรัพยากรมาอัพตัวแบบปีกที่2อีกอะไรแบบนี้นั่นเองนะส่วนพวก rune อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้พวกทรัพยากรมาอัพมาอีกนั่นเองนะซึ่งปีกมันจะอัพได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับก็ถ้ามีค่อยทำผมเนี่ยไม่เคยจะคิดจะซื้อตัวของเมจิคิตันมาอัพเลยนั่นเองนะมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นนะครับผมไม่ฝืนนั่นเองนะครับก็โอเคมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับการเพิ่มพลังในเบื้องต้นนะครับของปีกปีกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอันดับ2นะครับในมุมมองของผมนะใครที่คิดว่าตัวของปีกเอ้ยไม่ใช่ปีกหรอกอะไรเงี้ยอาจจะเป็นฟังก์ชันอื่นอันนี้ก็แล้วแต่นั่นเองแต่ในความคิดผมเนี่ยอันดับ1คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์อันดับ2คือปีกนะครับอันดับ3คือเอลนั่นเองนะมาเดี๋ยวทีนี้มาถึงเอลละเอลเนี่ยในการอัพหรือว่าในการเงื่อนไขที่เราจะเพิ่มพลังให้มันเยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่หลายกรณีนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวของเอฟเฟกต์นี่นะครับจะเป็นเซตนั่นเองถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองถอดเอลให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะผมแบบใส่เซตให้ดูกับไม่ใส่เซตเนี่ยตัวไหนมันเพิ่มพลังเยอะกว่ากันเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปรียบเทียบแบบสดๆเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะถอดนางฟ้าออกนะครับอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับนี่เรามาดูตัวของเซตของมันละกันผมจะเอาแบบ1ดาวเท่ากันเลยนะนี่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตครับจะเป็นเซตตัวของค้างคาวสีทองนะครับที่ผมเนี่ยได้ใช้อยู่จะเพิ่มพลังเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนี่นะครับเพิ่มพลังอยู่ที่ประมาณ 4,878 ใช่ไหมอันนี้คือเลเวล1เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะถอดเซตออกนะครับปึ๊บ แล้วผมเนี่ยจะใส่ตัวที่มันไม่เพิ่มเซตเลยนั่นเองนะครับนี่จะไม่เพิ่มเซตในตัวของที่ผมเนี่ยเลือกใช้เลยนะดูว่ามันจะเพิ่มพลังเท่าไหร่นั่นเองใส่ไปปึ๊บ เห็นไหม3,200นะครับเห็นไหมว่าตัวของการที่เราจะเลือกใส่เซตเนี่ยมันก็จะบวกพลังเยอะขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับการที่เราเนี่ยจะทำให้ตัวของพลังลบมันเยอะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับมันขึ้นอยู่หลายกรณีนั่นเองนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะถอดออกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวใส่นางฟ้าไปก่อน อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็สามารถดันมันอีกได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีตัวละครตัวของเซตฟินิกนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ซึ่งผมสุ่มไม่ได้นะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นั่นเอง ซึ่งผมไม่มี ถ้าผมใส่ตัวนี้ได้เนี่ยมันจะเพิ่มเซตมาอีก2เซตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะดันพลังลบได้อีกนั่นเองนะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของเอลหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีตัวของเซตด้วยนั่นเองครับนี่มันก็จะบวกพลังเพิ่มตรงนี้ไปอีกนะครับนี่มันก็จะมีพลังบวกอีก 4,000 นะครับนี่ตรงนี้นั่นเองนะก็อันนี้เนี่ยมันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่แล้วก็ในเงื่อนไขที่เราจะอัพมันได้เนี่ยมันก็สูงนั่นเองนะก็ถ้านับโดยรวมนั่นเองก็คือประมาณสัก 60,000 อ่ะ 60,000 กว่าๆครับประมาณนั้นนั่นเองนะก็ประมาณสัก 63,000 อ่ะให้ประมาณสัก 63,000 64,000 ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้โอเคเนาะสำหรับเอลก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับแล้วก็ตัวของทรัพยากรในการใช้อัพเนี่ยมันก็สูงครับนี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองแบบกดอัพให้ดูนะอย่างเช่นเนี่ยผมเนี่ยจะอัพตัวของนางฟ้าใช่ไหมให้มันแบบเพิ่มพลังแบบครบเซตอะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราจะอัพพลังให้ตัวของเอลของเราเนี่ยอัพได้เยอะๆเนี่ยมันจะต้องแบบอัพทุกๆ10 ครั้งนั่นเองนะถ้าผมเนี่ยใช้ตัวของ Magic Crystal นะครับในการอัพตัวของให้มันครบ10 ครั้งเนี่ย10 ทีอ่ะ150,000ครับเนี่ยในการที่เราจะปลดเอฟเฟกต์หรือว่าตัวของพลังลบให้มันเยอะขึ้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราอัพแค่ทีเดียวเพิ่มแค่40ครับเพิ่มแค่40เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวของ Awake กันบ้าง นี่นะครับ Awake เพิ่มประมาณ500ครับ Awake เพิ่มประมาณ500เห็นไหมว่าถ้าเราจะอัพเนี่ยเราจะต้องอัพให้มันปลด Awake นั่นเองนะทุกๆ10เวลถึงจะคุ้มครับแบบนี้ถึงจะคุ้มนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเราแบบไปอัพแค่ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มนั่นเองนะมันเพิ่มพลังน้อยนั่นเองนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะสำหรับการอัพพลังนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับโดยรวมนะครับก็จะเป็นตัวของ skill นะครับมองดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะบวกพลังน้อยนะทุกคนแต่ลองสังเกตดูดีครับในช่วงที่เราแบบอัพ skill เนี่ยในช่วงหลังนะครับถ้าเราแบบทำ quest ตัวของที่เราเนี่ยหาแต้ม skill มาได้แล้วคือเราอัพโดยรวมนะครับคือมันก็บวกพลังประมาณ 1,100 เลยนะในช่วงหลังๆนะครับถ้าแบบโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นแหล่งอัพพลังเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าต่อวันมันคือต่อวันไงอันนี้คือเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับคลิปมันจะได้แบบไม่ยาวเกินไปนั่นเองนะก็สามารถเพิ่มพลังได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ skill ทุกคนเนี่ยอัพกันอยู่แล้วนั่นเองนะก็โอเคเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นสัตว์ขี่เนี่ยคือสำคัญเหมือนกันนั่นเองนะสัตว์ขี่คือแหล่งเพิ่มพลังชั้นยอดเหมือนกันนะครับแต่ข้อแม้มันคือหายากครับข้อแม้คือมันหายากอย่างเดียวเลยการที่เราจะเพิ่มพลังแบบให้มันแบบว่าเพิ่มเยอะๆอะไรเงี้ยคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแบบระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะแต่ว่าดูดิสัตว์ขี่เนี่ยผมเนี่ยมีช่องใส่คือประมาณ14ตัวนะครับแต่ว่าผมหาได้ประมาณแค่8ตัวเท่านั้นเห็นไหมว่าคือข้อแม้มันคือมันยากครับในการที่เราจะเอาแบบพลังลบสัตว์ขี่มาแบบดันค่าพลังอะไรอย่างเงี้ยในเบื้องต้นครับถ้าเราไม่ใช่สายเปย์แบบที่แท้จริงอ่ะแบบพอมีแพ็คสัตว์ขี่มาเราก็ซื้อมีแพ็คสัตว์ขี่มาเราก็ซื้ออะไรเงี้ยมันจะเพิ่มพลังได้ยากมากๆนะครับสำหรับตัวของสัตว์ขี่เนาะซึ่งสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมปานกลางเนี่ยแทบจะมีสัตว์ขี่เหมือนกันหมดเลยนะอ่ะทุกคนมีเหมือนผมไหมมีเหมือนผมแน่นอนครับผมกล้าการันตีเลยว่ามีเหมือนผมแน่ๆครับอ่ะแบบน้อยอ่ะน้อยที่จะไม่มีครับอย่างเช่นตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีแน่นอนเพราะว่าตัวนี้คืออาจจะต้องเติมเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะมีบางคนอาจจะมีนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของรางวัลเติมเงินสะสมนะครับสำหรับตัวม้าตัวนี้นะเห็นไหมว่า มันเพิ่มพลังยากครับแต่ว่าคือมันก็เป็นแหล่งเพิ่มพลังชั้นยอดเหมือนกันโอเคอันนี้คือผมก็จะแถมให้นิดหนึ่งนั่นเองอ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าอันไหนมันเพิ่มพลังเยอะแล้วคือไล่ทำนั่นเองครับว่าเราควรทำอันไหนบ้างนั่นเองนะอันนี้คือแบบเบื้องต้นเลยนะจริงๆเนี่ยแฟชั่นเนี่ยก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะเอาสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยที่ทำได้นั่นเองนะครับไม่นับสายเปย์สายเปย์เนี่ยเขาทำได้อยู่แล้วพวก costume อะไรอย่างเงี้ยสามารถปลด awake อัพดาว costume ได้คือเขาสามารถทำได้นั่นเองครับเราก็จะไม่นับละกันในการที่เราจะเพิ่มพลังในตัวของแหล่งแฟชั่นนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มพลังเยอะเหมือนกันครับต่อ1ชิ้นเนี่ยเอางี้ดีกว่าชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยเพิ่มมาประมาณ 3,000 ครับไอเสื้อตัวเดียวนะเฉพาะเสื้อตัวเดียวนะครับเพิ่มมาพลังเนี่ยคือประมาณชิ้นละ 3,000 ก็มันคือแหล่งเพิ่มพลังเหมือนกันแต่ว่ามันคือสายเติมไงสายฟรีมันอาจจะยากหน่อยอะไรอย่างงี้คือผมก็เลยตัดทิ้งแบบนั้นเองนะอ่ะโอเคอันดับแรกคืออะไรอันดับแรกคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ไปทำกันนะทุกคนสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าใครที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยไปทำครับแล้วก็ผมเนี่ยได้บอกวิธีการทำไปแล้วว่าให้ไปอยู่กิลระดับล่างๆหรือว่าระดับกลางๆที่เขาแบบไม่ค่อยประมูลแข่งกันน่ะให้ไปอยู่ในกิลพวกนั้นนะครับเราจะสามารถทำได้ง่ายนั่นเองนะพอทำครบแล้วเนี่ยเราค่อยออกกิลนั้นแล้วคือเราค่อยกลับไปหากิล top ก็ได้หรือว่ากิลแบบต้นๆแบบหรือว่ากิลที่เขาเน้นกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ไปอยู่กิลพวกนั้นได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเบื้องต้นอันนี้คือจะเป็นเบื้องต้นนะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของเอลผมจะแนะนำเป็นเอลแล้วกันนะครับเพราะว่าปีกเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือทรัพยากรมันใช้ไม่จำกัดนั่นเองนะก็แนะนำว่าเป็นเอลแล้วกันเอลเนี่ยยังพอแบบเบรกได้ไง <laughs> ใช่ไหมเอลเนี่ยยังพอเบรกได้คือเราใส่ครบ5ตัวเราก็อัพแค่5ตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ต้องไปอัพตัวอื่นครับแต่ว่าปีกเนี่ยปีกมันไม่มีจำกัดครับปีกเนี่ยคือมันต้องอัพแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำแล้วกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะอัพแค่300พอเลเวล300แล้วคือหยุดครับเนี่ยก็อัพให้ครบครับ302ปีกก็พอแล้วแล้วก็เก็บไว้อัพตัวของปีกต่อไปนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะสำหรับแบบถ้าใครที่แบบไม่รู้ว่าเอ้ยปีกมันควรจะหยุดอัพตอนไหนดีอะไรเงี้ยผมก็แนะนำเป็น300แล้วกัน300เนี่ยเราก็จะได้ตัวของแฟชั่นมาใส่นั่นเองนะก็แนะนำว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็โอเคเนาะในเบื้องต้นมีอะไรบ้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ครับ1เลยสายฟรีต้องทำนะแล้วก็ต่อมาคือเอลครับเอลเนาะต่อมาก็จะเป็นปีกนั่นเองแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill นั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจริงๆนะผมอยากจะแถมให้ครับแต่ว่าตัวของอุปกรณ์เนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงการอัพได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับคือต่อให้เราเนี่ยรีบอัพไปขนาดไหนนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ตันเหมือนกันนะครับเราก็ไม่สามารถอัพไปขั้นต่อไปได้นั่นเองนะแถมเราเนี่ยจะสูญเสียตัวของ Magic Crystal เปล่าๆนั่นเองนะต่อให้เราเนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ของแบบของที่เรามีแล้วเราก็เอาไปขายได้ก็จริงครับแต่ว่าเราถูกหักภาษีไงแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราได้ตัวของอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมาสัก10ชิ้นเรามีแล้วใช่ป่ะเราเอาไปขาย10ชิ้นอะไรเงี้ยโดนหักภาษีแบบชิ้นละหมื่นแล้วกัน10ชิ้นก็100,000นะ100,000นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำว่า มีค่อยอัพครับมีค่อยอัพอย่าไปซื้อหรือว่าอย่าแบบไปแบบไอ้นี่เลยเชื่อผมสินะแบบพยายามประหยัดเอาไว้แล้วคือไปอัพตัวของพวกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้เสร็จก่อนหรือว่าเอลเนี่ยให้พอประมาณแบบสักประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็ค่อยแบบมาอัพก็ยังทันนั่นเองนะอ่ะก็โอเคแล้วในเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้สำหรับการดันค่าพลังตัวของค่าพลังลบของเราเนี่ยเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ